สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะ วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ใต้คลิปที่มาดามหน่อยลง เมื่อวานวันเมื่อเช้าเมื่อวานวันก่อนที่ใช้คำว่าย่องเงียบนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกรณีลุงพลป้าแตนย่องเงียบไปให้ปากคำที่สภ.กกตูมมาดามหน่อยก็เลยขึ้นหัวข้อคำว่ามาตอบเม้นย่องเงียบแล้วจะเห็นเหรอเอาส่วนไหนคิดและเม้นนั่นละมาดามหน่อยมีการตอบไปใต้คลิปแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่มันบ่ทันได้สะใจ ก็เลยหยิบยกมาตอบคอมเมนต์ขึ้นหน้าจออย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคำว่าย่องเงียบแล้วเขามาคอมเมนต์คำว่ามี FC นี่แหละค่ะพี่น้องคะ FC คิดว่าไม่ใช่ FC หวังดีหรอกก็คือเป็น FC ที่กวนส่วนล่างสุดของร่างกายนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยเป็นคนชอบตอบก็เลยอ่านเจออยากหยิบยกมาตอบก็เท่านั้นเองก็ขอโทษขออภัยกับคนที่ 99% ในนี้เป็นคนดีเป็นคนที่สนับสนุนเป็นคนที่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ 1%เนี่ยจะไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้แต่มาดามหน่อยอยากตอบเป็นคนชอบตอบ ก็เลยบอกว่าอยากหยิบมาตอบก็เท่านั้นเองค่ะต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเขาคอมเมนต์คำว่าย่องเงียบแล้วจะเห็นเหรือประมาณความหมายประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือมาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ 2-3 คลิปที่ผ่านมาบอกว่าย่องเงียบเข้าพบเจ้าหน้าที่ประมาณนั้นแหละย่องเงียบไปให้ปากคำประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งหลายยูทูบเบอร์หลายช่องหลายสื่อออกไป ก็ใช้คำว่าย่องเงียบนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันก็ตัวตรงๆย่องเงียบก็คือคำตรงๆเลยคำว่าย่องเงียบก็หมายถึงว่าลุงพลป้าแตนคราวที่แล้วมีจดหมายเชิญแต่ก็ไม่ได้มาให้ปากคำก็ขอเลื่อนประมาณนั้นพอครั้งที่สองก็คือเมื่อวาน2 วันก่อนก็บอกว่าโอเค มัน deadline แล้วนะเพราะว่าครั้งที่สองถ้าไม่ให้ปากคำถ้าไม่ไปให้ปากคำตามหนังสือเชิญพูดสวยๆก็จะกลายเป็นว่าครั้งที่3ออกหมายจับนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือเราก็อธิบายไปแต่คราวนี้มาดามหน่อยใช้คำว่าย่องเงียบมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนคอมเมนต์มี FC ที่ไม่หวังดีนั่นแหละค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันคำว่าย่องเงียบถ้าเขาย่องเงียบแล้วคุณจะเห็นเหรอประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเขาคอมเมนต์มามาดามหน่อยก็เลยต่อคำว่าเอาส่วนไหนคิดเอาส่วนไหนที่ก่อนคิดก่อนเม้นนี่เอาส่วนไหนคิดไอ้คำว่าย่องเงียบไปให้นี่เราก็เห็นกันแต่ถ้าบอกว่าย่องเงียบแล้วจะเห็นเหรอก็คนอื่นเขาก็มีนี่คะถ้าจะพูดตามจริงโอ้ยทำไมสระโององูจังเพราะว่าอะไรค่ะพี่น้องคะอย่างนี้ก็คือเราเป็นกลางๆเราไม่ได้ไปบอกว่าอะไรยังไงหรอกแต่คำว่าย่องเงียบนี่ที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเอาส่วนไหนคิดทำไมมันตื้นจังย่องเงียบแล้วคุณจะไปเห็นเขาเหรออะไรยังงอนโอ้ยหูตาสับปะรดมันรู้จักหรือเปล่าคำนี้นะหูตาสับปะรดเขาเห็นกันทั้งนั้นแหละค่ะแล้วที่สำคัญเหนือฟ้ายังมีฟ้าจะไปบอกว่าโอเคอย่างที่มาดามหน่อยอธิบายในคลิปนั้นก็หมายความว่า ลุงพลจะไปจะมาอะไรไง แต่ก่อนก็มีคนรอบกายเยอะแยะยูทูบเบอร์นั่นแหละพูดง่ายๆยูทูบเบอร์รอบกายผู้ที่ถวายหัวนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าลุงพลไปนู่นไปนี่หรือสับขาหลอกหรืออาจจะบอกคนข้างกายหรือมันไม่เห็นจริง อันนี้เราก็สันนิษฐานไปได้ว่ามันเห็นจริงมันรู้หรือมันบอกกันหรือมันโดนคำสั่งอย่างที่มาดามหน่อยทำคลิปคราวที่แล้วก็บอกว่า หรือว่ามันโดนคำสั่งให้ไปถ่ายถนนถนนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นคือเราสันนิษฐานไปเพราะว่าอะไรก่อนหน้านั้นก่อนที่อย่างที่บอกจากก่อนที่ทนายจะเข้ามาลุงพลทำอะไรไปขี้ไปเยี่ยวก็ยังมีการถ่ายเลยเอาอย่างนี้แล้วกัน มีคนกระพือฮือหืมโอเคเขาว่าเป็นคนของสังคมเขาก็อย่างที่บอกอะคุณขยับอะไรยังไงก็มีการถ่ายอย่างที่ว่ามาดามแต่เปรียบเทียบอย่างนั้น แต่ขณะนี้ยกตัวอย่างไอ้แค่ไอ้สังเกตได้อย่างที่ว่าไปให้ปากคำสภ.กกตูมเมื่อ2วันก่อนเนี่ยก็บอกว่าย่องเงียบไปมันก็ใช้คำนี้ได้ เพราะว่ามันถือว่าชัดเจนย่องเงียบไปนี่ก็หมายถึง ปกติมีโปรแกรมที่จะไปให้ปากคำ4โมงเช้า5โมงเช้าประมาณของวันนั้น วันที่เท่าไหร่วันที่2หรือเปล่าค่ะพี่น้องขาวันที่2แต่คราวนี้เขาไปตอน4โมงแลง5โมงแลงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขานั่นก็คือย่องเงียบไปเพราะว่าเห็นจอดรถอยู่ไกลๆก็คือ007ถาม008 008รายงานมาของช่องตุ๊กติ๊กชาแนลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราดูตรงนั้น แล้วที่สำคัญก็คือไอ้ที่มาถามว่าย่องเงียบแล้วคุณจะเห็นเหรอเนี่ยมึงก็แหกตาดูสิมันไม่ใช่เฉพาะมีข้างไข่นะที่ไป จับจ้องลุงพลนั่นน่ะมันมีทุกที่มีทุกทางตาสับปะรดแล้วลุงพลจะไปบอกว่าโอ้ยสับขาหลอกหรือ ไอเดียของใครไม่รู้ข้างกายลุงพลนั่นน่ะที่จะไปนั่งบอกว่าเออสับขาหลอกมันอยู่บ้านสวยๆวันนี้ไม่ได้ออกไปไหน เห็นคลิปทางยูทูบเบอร์ข้างกายถ่ายโอ้ยวันนี้ลุงพลทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นวันนี้ไปไหนหรือเปล่าอะไรยังไง ไม่มีใครรู้เราไม่รู้ตรงนั้นเขาทำคลิปออกมาเพราะว่าเห็นอยู่เฉยๆลุงพลทำนู่นทำนี่ที่บ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับบอกว่าจะมาเหน็บแนมว่าเออเห็นไหมบอกว่าจะไปนู่นไปนี่นี่ไงลุงพลยังอยู่ที่ไหนได้สับขาหลอกหรือเปล่า เป็นไอเดียเป็นวางแผนของใครแต่หารู้ไหมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าอย่างที่ว่าทุกคนไม่ได้โง่เหมือนที่คุณวางแผนหรอกนะ คนที่อยู่ข้างกายลุงพลเอาอย่างนี้เรากันคิดว่าไม่ใช่ไอเดียของลุงพลหรอกที่ว่าย่องเงียบเนี่ยมันต้องมีคนอื่นบอกแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะที่สำคัญก็คือลุงพลย่องเงียบไปจริง ๆ นั่นแหละแล้วไอ้คนที่มาเขียนบอกว่าย่องเงียบคุณจะเห็นเหรอโอ้ยหูตาสับปะรดจะตาย ไม่ใช่พวกคุณหรอกนะคะที่มาถ่ายเพราะว่าพวกคุณโดนคำสั่งหรือเปล่าพวกเราก็ไม่รู้ เห็นบอกว่าติดตามกันเยอะแยะแม้กระทั่งขี้เยี่ยวก็ยังไปถ่ายกันเลย แต่เหตุการณ์ที่ไปให้ปากคำเมื่อวันที่2ที่ผ่านมาวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไม่เห็นว่าไปทงไปถ่าย หรือว่าจะคลาดสายตาหรือจะโดนคำสั่ง อันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่เรารู้ก็คือพวกคนที่ดีๆ คนที่มีสติทั้งนั้นแหละที่ไม่ไปหลงกล เขา มาดามหน่อยไม่ได้ไปฟันธงว่าเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าย่องเงียบไปไม่ใช่เหตุการณ์ลุงพลออกความคิดหรอกคนอื่นค่ะ คนอื่นไปออกความคิดให้ลุงพลต้องไปเวลานี้นะไม่ต้องการ แล้วแถมออกมาบอกว่าไม่ต้องการให้ออกสื่อ ไม่ต้องการให้สื่อเห็นไม่ต้องการนู่นนี่ที่ไหนได้ คนเขาเฝ้าอยู่เขาก็มีเขาฉลาดกว่าคุณร้อยเท่าพันเท่า กับการที่คุณจะโอเคสับขาหลอกเขานะ ตอนกลางวันไม่ต้องไปไปแม่ง4-5 โมง6 โมงแลงประมาณนั้นนะแต่ที่ไหนได้โอ้ยเขาเห็นภาพชัดเจน เอาภาพมาเสนอให้ ไม่ใช่ภาพตัดต่อไม่ใช่ภาพที่บอกว่าโอเค ภาพปัจจุบันเลยล่ะค่ะพี่น้องคะเขาทันเหตุการณ์ปัจจุบัน 007 ถาม 008 ช่องติ๊ก Channel ตุ๊กติ๊ก Channel นี่แหละค่ะพี่น้องคะที่มาดามหน่อย ยืนยันตลอดว่ามาดามหน่อยได้ฟังได้ดูจากตรงนั้นอันดับแรกแล้วต่อมาก็เป็นอมรินทร์ทีวีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มาคิดได้ไงมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเขาย่องไปแล้วพวกมึงจะเห็นประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็ไม่ได้ใช้คำหยาบหรอกเขาบอกว่าแล้วพวกคุณจะเห็นได้ยังไง ก็พวกคุณหูหนวกตาบอดไงหูหนวกตาบอดไง สติสิสติสิคิดว่าจะมีแต่พวกคุณเหรอที่บอกว่าลุงพลอะไรยังไงเดินทางไปไหนมีแต่ฝ่ายของลุงพลเท่านั้น พอสั่งหยุดปุ๊บสั่งห้ามถ่ายไปถ่ายถนนนู่น ก็ทำตามนู่นเลย มันเป็นไปไม่ได้นะฉะนั้นก็คืออย่าสระโององู ไอ้ที่มาคอมเมนต์บอกว่าแล้วย่องไปแล้วจะเห็นเหรอนี่โอ้ยขั้นแขวค่ะพี่น้องคะเอาส่วนไหนคิดก่อนที่จะมาเขียนเมนต์เนี่ยฮะเอาส่วนไหนคิด ไอ้คนที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดฝ่ายใดหรือแม้กระทั่งเอาไว้ง่ายค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเราสามารถคิดได้หรือแม้กระทั่งไอ้ยูทูบเบอร์ข้างกายหรือไอ้คนที่ไปติดตามลุงพลไอ้พวกที่ถวายหัวนั่นแหละมันเป็นคนที่เอารูปเอาส่งเอาส่องเป็นสายลงสายลับเองคุณจะรู้ได้อย่างไรแต่ที่นี่ก็คือถ้าเห็นออกสื่อเราก็ไม่เห็นออกสื่อเพราะว่าลุงพลย่องเอาจอดรถไปจอดไกลๆแล้วก็ย่องย่องย่องเข้ามาที่สพอแล้วก็เขาก็ถ่ายรูปให้เห็นลุงพลใส่เสื้อสีนั้นป้าแตนนั่งข้างแล้วก็ไอ้ทนายนั่งอยู่อีกฝั่งข้างๆไอ้ป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นจาก ภาพชัดเจนภาพจริงล่ะค่ะแล้วคุณจะมานั่งบอกว่าถ้าย่องเงียบแล้วคุณจะไปเห็นเหรอแล้วสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารเพราะอะไรเพราะหมายถึงอะไรคะเพราะว่ามีแต่พวกคุณถ้าพวกคุณบอกว่าไม่เงียบหรือว่าคุณจะมาแย้งบอกว่าไม่ได้ย่องเงียบหรอกไปเปิดเผยเหรอไหนล่ะยูทูบเบอร์ข้างกายไม่เห็นถ่ายไหนล่ะไอ้คนที่ติดตามไปไม่เห็นมีแต่เขาไปแอบส่องแอบกล้องเท่านั้นเองเพราะว่าไอ้คนที่เขาซุ่มดูเขาฉลาดกว่าพวกคุณที่บอกว่าสับขาหลอกนะทำให้มันหลงกลนะอย่างงู้นอย่างนี้นะหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะไปบอกป่าประกาศก่อนที่จะบอกว่าวันนี้ห้ามถ่ายนะไม่ว่าจะลุงพลไปที่ไหนหรือคุณอาจจะบอกว่าโอเควันนี้ลุงพลจะเข้าไปสภ.กกตูมไปให้ปากคำนะแต่อย่าถ่ายอะไรยังไงมีคนสั่งคุณก็ทำตามนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ที่นี่คือยูทูบเบอร์ข้างไกลเราไม่เห็นใครนำเสนอที่นำเสนอก็คือพวกเราทั้งนั้นแหละค่ะพวกที่เห็นผิดเป็นผิดเห็นชอบเป็นชอบเห็นผู้สื่อข่าวอะไรยังไงที่เขาต้องการความจริงที่เขาไม่ได้บิดพริ้วอย่างที่คุณโอ้บิดพริ้วเอารูปมาตัดต่อว่าไปถึงนู่นบาง FC ข้างไข่ก็บอกว่าเอารูปตัดต่อหรือเปล่าตอนที่ออกข่าวใหม่ๆ ตัดต่อรูปมาโชว์อะไรยังไงอะไรยังไง ทั้งๆที่ 007 บอกว่าโทรหา 008 008 บอกมาแล้วแถมก็ยังไปบอกว่าไปเอาข่าวนู่นข่าวนี่มาหลอกมาลวงอีกนั่นไปถึงนู่นเลย เออ นี่คือสิ่งที่มันคิดได้อย่างไรไอ้คำว่าคือมาดามหน่อยก็ไม่ได้บอกว่าก็ยินดีคอมเมนต์มาก็ไม่มีปัญหาคอมเมนต์มาเลยก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหากับพี่น้องค่ะแต่สไตล์มาดามหน่อยเนี่ยถ้าอ่านเจอถ้าอะไรเจอก็อยากหยิบยกมาตอบเพราะแค่นั้นเองนะฉะนั้นก็คือมันไม่มีอะไรที่จะพิสดารอะไรมากมายหรอกแต่ถ้าคุณบอกว่าย่องเงียบแล้วจะเห็นเหรอเนี่ยความหมายมาดามหน่อยนี่แปลความหมายอย่างเดียวนั่นแหละก็แสดงว่าคุณไม่ได้ย่องเงียบสิเพราะว่าคุณพยายามที่จะบอกว่าเขาไม่ได้ย่องเงียบหรอกเขาไปไหนล่ะยูทูบเบอร์ถ่ายทอดไหนคนข้างกายไหนกระพือหึมไหนล่ะถ้าไม่ออกข่าวว่าไอ้มีคนฉลาดกว่าพวกคุณเหนือฟ้ายังมีฟ้านี่แหละไปแอบดูตรงนั้นไปจ้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่าคุณคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาเลิกงานเป็นเวลาที่คิดว่าไม่มีวันนี้แล้วล่ะคงไม่ออกมาที่สภ.กกตูมแล้วล่ะคงไม่ให้ปากคำคงจะเป็นพรุ่งนี้อะไรยังไงหรือเปล่าแต่หารู้ไหมนะตาสับปะรดเขาก็อยู่กันตรงนั้นอยู่กันเยอะแยะอยู่กันเยอะแยะเขาถึงมีข่าวออกมาไม่เห็นเหรอเออหูตาบอดไปถึงไหนเออสมองนั่นน่ะมีเปล่า บอกว่าย่องเงียบแล้วจะเห็นเหรอนั่นน่ะเออเอาส่วนไหนคิดฝากไปบอกหน่อยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือฝากไปบอกคนที่คอมเมนต์นั่นแหละนะฉะนั้นก็คือไอ้คอมเมนต์พวกนี้มันไม่มีตัวตนหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่มันมาแอบฟังแอบดูแอบนู่นแอบนี่แอบสารพัดเพื่อที่จะได้ข้อมูลแอบสารพัดที่มันจะมานั่งเขียนมานั่งด่านั่นแหละแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านสำหรับมาดามหน่อยหรอกนะถ้าพูดถึงไม่ได้สะทกสะท้านแต่มาดามหน่อยก็ได้คอนเทนต์มาพูดไงแล้วที่สำคัญก็คือคนที่เขียนมาไปเช็คดูแล้วไม่มีอะไรยังไงเลยเพียงแต่ว่าสร้างตัวหลอกๆขึ้นมาเป็นตาสีตาสาเป็นเอ้ยไม่ใช่ตาสีตาสาเป็นผีสางนางไม้แอบแฝงไงไอ้พวกนั้นน่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามาดามหน่อยเป็นงานถนัดที่หยิบยกมาตอบในส่วนที่ไอ้เขียนคอมเมนต์มากวนส่วนล่างสุดของร่างกายของดิฉันเนี่ยนะส่วนล่างสุดของร่างกายของดิฉันนะคะฉะนั้นก็คืออยากตอบก็หยิบยกมาตอบก็เท่านั้นเองโอเคแฟร์ๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะขออนุญาตขอโทษพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะบางทีมันไม่ใช่ character จริงของมาดามหน่อยหรอกค่ะเพราะว่าผีสิงเป็นบางช่วงค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ